อีกตัวหนึ่งที่เรามือบักหลาย
ถ้าคือบ่ขึ้นเดี๋ยวว่าพี่ยังทำกองอยู่
โอ้ยเอาขึ้นอยู่ครับ
ใครเป็นคนพาบอกเอาตรงนี้
โอ้ไม่รู้
โอ้ยบอกเอาหัวโลปุ่นหัวโลปุ่นถึงแรงแทแรงมาปีวันนี้ไหม
เอาหมองน้ำมันเลยนะ
ดึงคู่ดึง ดึงมาขึ้นบอกโอ้ยฮะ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 
ปลาทั้ง ปลาทั้งเสียงน้ำ
เอาไปนอนเล่นอยู่ซื่อๆสิได้ดิ
ไม่นอนเด็กจังได้
ยังวะ
ตัดยางคู่รู้มันนี่ไหม้
โอ ย ตายแล้ว
ผู้ใดว่านอนอยู่นี่มีแต่ตาสู้ตัวบ่ยับไปใส่เสีย
แต่สู้นอนมึง
ดูเขาทำดิ
ดูกองมันกองทางไหนมันเยอะดูสิ
ดูเขาทำดิ กูได้ขี้เลนฟาดคนจริงว่ะ ไม่รู้นะว่าคนหนึ่งเนี่ย
อ้าวกับผู้ใดบอกให้นี่ไง
อันโยกในเด้อลูกโยกในเด้อค่ำ
เอาไปเอาไปขึ้นไปขึ้นไป
โยกแน่โยกแน่
เดี๋ยวมันดึงขึ้นมาได้เดี๋ยว
ก็หยับขึ้นไปทำไมโอ้ย้
โอ ย
ตีน
ไปยังวะ
ปลาตีน
ปาตีน คู่เห็ดไปคู่คนสิวาเขาอยู่คู่เร็ว
จะให้เหม็นพานเต้ยนะ
เอา
ให้พานสักนะ
โอ้ยเลือดออกคุกหนึ่ง
ขึ้นมาได้แล้ว
ขึ้นไปอยู่นี่แล้วมันหาปล่องขึ้นยังไม่ทันได้
โอ้มันจะให้รอดตาข่ายไปมันก็รอดมาได้ดิ
ขึ้นมาขึ้นมา
เออเอา มานี่สร้างให้กูมาหาเงินมากินโตกินดีบ่
โอ้โห นี่กัน โอ้
นี่ได้ ยังหัวนี่ยังหัว
เดี๋ยวผู้เลี้ยงบ่เป็นหยังดอก
วิ่งหนีไปเนาะวิ่งหนีก็ไม่พ้นหรอกให้จะนั่ง มันวิ่งไล่ตามตูดหมด
เมืองบาทนี้เลย โอ้
ไป
ไป
หนึ่งสอง
รีด มา
เหลืองขาวสะอาด ปลอดภัยไร้กังวลเลย ถ่ายอะไรถ่ายขี้เกลือเหรอ ที่ขี้เกลือไม่ถ่ายตัวปลาล่ะเออเนี่ยปลา ถ่ายขี้เกลือนี่ถ่ายดีแท้
โอ้เจ้า
เนี่ย ปากกา
มันวิ่งมาจากไหน
ๆ
ทำของตะกอนโดด ใครคือกัน คนยังสมา เปลี่ยนบ้านในเมี่ยงเพิ่น
เนี่ยคือตัวใหญ่อยู่อ่ะ
ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่ก็ปลาไหลกันมีตัวหนึ่ง
ไม่จองแล้วนะ
จองแล้วมันไม่ได้ผล
จองแล้วไม่ได้ผล
มีถูกปลาเนาะตะสู้เนาะ
บัว
ปลาเสี่ยมปลาบูหน่อยปล่อยซะ กินเพีย นั่น
นี่ก็ปล่อยมัน
กินห้อยๆจะปล่อยเถอะ กินเพียอนุรักษ์
ถ้ามีอย่างเดียว
มันเป็นไง
ครับครับครับ
แม่น
ไม่ไปเวลานี้ ไม่ได้เด้
ไม่ได้ก็ปล่อยมัน
เอามันได้จับเส้นจับเส้นผ่าจับเส้นผ่าเออ
นี่ นี่
แต่จับของผัวยังอยู่เนาะ
นี่
ลองดู
นี่
จับของผัวตายคามือเลยแหละ
นี่
มาจากไหนมันวะ
นี่เอามาถอดเสื้อกันบาดเลย
มันจะเก่งมาจากไหน จับ กำคอจนคอเขียวอ่ะ
โอ้หลายโอ้ผลสรุปอะไรแต่ละบาท
สรุปเพื่อเก็บกัน
นี่ผลสรุปเครื่องครุครับพี่น้อง
ไปสุดท้ายท้ายสุด
ติดตามน้องติดตาม
ว่าเอาวันผู้ก่อน
บ่เมียเก็บหรอ
รอไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ำกันนี่ นี่ก็ยุ่งเสียตะกอนเอาจับโชว์หน่อย
ชูอะไร
โชว์ตัวใหญ่หน่อยเร็วเท่าหน้าตัวเท่า
ตัวนี้ใหญ่ครับ
ตะกอนไหมเนี่ย นี่ครับผมมึงตัวนี้ซ้ำทองตะกอน นี่ครับผม
โอ้กูขี้เกียจปลาตัวนี้คุณไม่กินว่ะ
ฝากติดตามครับผมนี่ครับผมหลังจากเข้าไปหามาเดี๋ยวกะนี่มูนี่ปลาไต้เอา ยกขึ้นดูที่ตาซูยกขึ้นหน่อยสิได้เยอะไหม
สวยๆนะครับดูครับ
ยกขึ้นมาเยอะๆเลย นี่ครับผม
นี่ครับ
อันนี้เอาแค่3 บาทเนาะตาสู้เนาะ
ครับเนี่ยสามก้อนนะครับสามก้อน
ก็ได้เยอะ ครับผมก็ได้เยอะ
สามก้อน
ไทยนี่ตัวนี้
สวยๆกันทั้งนั้นเลยครับ
ข้างนั้นเป็นปลา
นี่ขยงครับขยงขยง
ปลาขยงปลาอีกกลางเนาะ
ครับนี่ขยงไอ้กลาง
ใหญ่ๆครับผมเนี่ย
นี่ไอ้กลางนะครับโดยตรง ครับนี่คือหนึ่งบักหอยก้อยมะระอือนะครับนี่กี้หอยกี้หอยครับกี้หอย
จีหอยตาสู้จีหอยจีหอยพี่น้อง
เสด็จครับ
ครับผม
แซ่บ
ติดตามผมติดตามนี่ปลาขยง นี่ครับผมได้เยอะเอาแค่3 อันพี่น้องเนี่ย นี่ครับ
สามก้อน
3 ก้อน
ครับสามก้อนเล็กๆ
ติดตามผมติดตาม
ทำไมให้ก็เคลียร์กันต่อ โอ้ย
ไม่ลืมถามไปเขียวตัวนี่
ถามหยัง
ว่าเราเหงาบ่แต่นี่ แต่ละเทีย <laughs> ลงยำเด็กจังมันยังจังมันเพ่งยังเลย
เอาไปไม่เคลียร์นี่กัน หาปังขังกันกัน
นี่บ่ใหม่ก่อนสุก
นี่ไหนหมด
เอาบักหอยมาจี้กินนั่นแหละ
ที่ยังถุงบักหอยอยู่เฮียนบอกอีปื้อ เดี๋ยวอีปื้อบักหอยมาพร้อม
ชุดหนึ่งอยู่ในเจ้าบาทไม่เจอ ว่า 2,000 สูตรเดียว <laughs> สูตรเดียวว่า 2,000
เสียงเพลงสนุกสนุก
นี่ครับผม หลังจากเขาไปหามาแล้ว เขามาปิ้งให้อยู่กินนำกันครับผมนี่ นี่ครับ มาพี่น้องมา มาอยู่มากินนำกัน นี่ครับ ซึ่งปิ้งปลา
นี่ครับ โอ้
ตำบักหุ่ง ต้มหอยครับผมนี่
พ่ออยากดึงคางเอาไว้ครับ เนี่ย เนี่ย
มาบ มาบ มาบครับผม นี่ครับผม มาพี่น้องมา มาอยู่มากินนำกันครับผม นี่ครับ
ไปแบ่งไป บอกไปแบ่งไปหาเขา
ทางพุ่นกะหนุ่มแซก แล้วกะสมรักกะมา นี่ครับผม ติดตามครับผม ติดตาม
นี่ครับ ดู ดู ดู
ครับ ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง
เลยครับ ไข่
ครับผม
ล้วนๆ เลยครับ
ครับผม มาพี่น้อง มาอยู่มากินนำกันครับ